สวัสดีท่านผู้ชมครับ ล้างมาใหม่ๆ ครับพี่น้อง ให้มันลุยอีกแล้ว ศูนย์เพิ่นล้างให้อย่างใหม่ๆ ครับ เดี๋ยวมันลุยอีกแล้ว มา บ้านเรางานวิ่งดินหมดพอดีครับผม งานหมดนะครับ งานวิ่งดิน ก็เลยให้อานนท์กับบอเบลครับ กับลูกพี่สัน มาวิ่งกับทีมงานจารย์อ๊อดครับ โอ้ PC 120 รุ่น 6 ครับ จากบางนาแทรกเตอร์ ล้านกว่าๆ ครับผม คันนี้ สมราคาเพิ่นละเนาะพี่น้องเนาะ ล้านกว่าสิมาสองอะเสงแงะมันบ่ได้แล้วเนาะ มันก็ต้องเบิ้นๆ หมดแล้วเนาะ รถราคาล้านกว่านะพี่น้องเนาะ ทุกวันนี้รถเล็กแพงกว่ารถใหญ่อีกครับ รถใหญ่นี่สภาพราคาล้านหนึ่งนี่ ล้านน้อยๆ นี่ได้บักอย่างงามครับ แต่ว่ารถน้อยนี่ คันล้านต้นๆ น้อยๆ นี่ ได้บ่ปานใดเด้ครับ ชั่วโมงหมื่นกว่าแล้วเด้ครับ ล้านน้อยๆ นี่ คันสภาพไม่ถึงหมื่นนี่ สภาพไม่ถึงหมื่นนี่ครับ ยังไม่ถึงหมื่นนี่ รถเล็กนี่ครับ พู้นละ ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน 8 ไปพู้นละครับ รถเล็กครับ 2 ล้านพู้นละครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ยังนิยมอยู่ครับ เป็นรุ่นใหม่ๆ ครับผม รุ่นที่ยังไม่ตกรุ่นเท่าไหร่ แต่ว่านี่เป็นรถเก่านอกครับ เป็นอาชีพที่ ผมบอกได้เลยว่าอาชีพนี้ครับผม อาชีพรถขุด รถแม็คโคร รถดัมป์เนี่ย เป็นอาชีพที่กำลังจะขยายตัวเต็มที่ครับ ว่าไงคือตันแล้วครับ เต็มที่แล้ว ขยายไม่ได้อีกแล้วครับผม อั่งแล้วนะครับ อั่งแล้ว ถ้าพี่น้องผู้ใดที่มาแต่นอก มาแต่นา มาแต่เมืองนอกเมืองนา ว่าสิมาเฮ็ดนี่ครับ ว่าสิมาเฮ็ดนี่ ผมก็อยากให้เช็คเบิ่งดีๆ ครับผม เช็คดูงานดีๆ ครับ เช็คดูรถแถวบ้านท่านดีๆ ว่ามีเยอะแค่ไหนแล้ว ถ้ายังไม่มีเยอะ ถ้ายังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ยังพอแทรกแซงได้ก็เอาเลยครับ จัดเลย แต่ถ้าเราเช็คดูแล้วว่า โอ้โห รถมันเยอะแล้ว พื้นที่งานก็ถูก รถก็เยอะ ผมก็แนะนำว่า อย่าเสี่ยงครับผม อย่าเสี่ยงนะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็สมมติว่าไปไม่รอดก็ขายแค่นั้นแหละ แต่ว่าขายมันไม่ได้กำไรนะครับ ขายรถเนี่ย จะบอกให้เลยครับ ขายรถเนี่ยมันบ่ได้กำไรครับพี่น้อง มันไม่ได้กำไรนะครับ มันมีแต่ลดลงนะครับ สมชื่อมันแหละครับ ว่าลดนะครับ ลด ลดก็คือลดนั่นแหละครับ เพราะว่าการที่เฮาสิไปซื้อรถแล้วมาขายเพื่อให้มีกำไรนี่ เป็นเรื่องที่ยากมากเลยครับ ถ้าเฮาบ่ซื้อมาขายโดยเฉพาะนะครับ ถ้าเราไปซื้อมาขายโดยเฉพาะนะครับ เราไปหารถที่สภาพดีๆ ราคาถูกๆ มันก็หายากแหละพี่น้อง ประเด็นมันก็คือหายากแหละ รถดีๆ ราคาถูกๆ นะ ฮะ บ่ฮ้อนดอก เป็นไง
มื้อนี้คือบ่เอาแว่นมานำ
มื้อนี้ลืม ลืมครับ ลืม ลืม ลืมแว่นครับ มื้อนี้ลืมแว่น
แน่นอน ลืมหำมาบ่ล่ะ
เออ หำก็ลืมไว้บ้าน <laughs> ผิดปกติแท้ ซุปเปอร์ยาวว่าติ
ฮะ
บ่ใส่แว่นมา
แม่น มันผิดปกติเด้
เออ แตกต่างเล่นวะ
โอ้ย ดาวน์โทรศัพท์เดือนละเครื่อง เดือนละเครื่อง คักโคตรเด้อ
ลองเบิ่งนี่แหละ ว่าถ่ายแล้วมันสิหล่อ
ขึ้นกว่าเก่าบ่ ไอ้เครื่องเก่าเอามาใส่แน่จักเครื่อง
เอ้ย ใส่คือกัน อันถ่ายอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
ฮะ
เครื่องเก่าก็ถ่าย
เครื่องเก่าก็ถ่ายอยู่
แม่น โอ้ย หน้าดำจันเนี่ย
แต่งให้หน้าขาวๆ เนี่ย
เอ้ย ดำกว่าเก่าอีก จันวัดแฮง
แต่งให้หน้าขาวๆ เนี่ย
ปานขี้หินหม้อ
กล้องไอโฟนแม่ กล้องไอโฟนแต่งให้หน้าขาวๆ เนี่ย
ปานขี้หินหม้อแล้วนี่ แข้วมันเป็นเบอร์ใดนี่
ฮะ
แข้วมันน่ะ
ข่อยก็บ่ฮู้แล้วมันเบอร์อีหยังล่ะเนี่ย
ฮะ มันเป็นรุ่นของมันเลยเห็นปะ
บุ้งกี๋บ่แม่นของมันยังวะ
ฮะ บุ้งกี๋มันคือจั่งของร้อยไปจังซี่แหม คือน้อย บุ้งกี๋มันน้อยโพดเนี่ย มันคือจั่งของรุ่นร้อยไหม
ฮะ
มันเป็นคือจั่งของรุ่นร้อย
เหงือก 200
เป็นของร้อย
เหงือกร้อยบ่
แม่น บุ้งกี๋นี่ไหม
แต่ว่าบุ้งกี๋เขาว่ามันทรงกว้างเด้ล่ะ
ฮะ
บุ้งกี๋อะ
บ่
มันเป็นบุ้งกี๋สร้างมาใหม่แหม บ่แม่นบุ้งกี๋มันเด้
ต้องเฮ็ด ต้องทำใหญ่กว่านี้ บุ้งกี๋นี่ กี๋มันต้องใหญ่กว่านี้
ฮะ
มันต้องใหญ่กว่านี้เหรอ
อีหยังใหญ่
บุ้งกี๋มันเหรอ
โอ้ย นี่ก็ใหญ่แล้ว
บ่ ของ 120 มันใหญ่กว่านี้เด้
กี๋มันน้อยกว่านี้ ของ 160 นะ ไอ้ของรุ่น 6 น่ะ สีเขียว จะมาเบิ่งแต่บูทมัน บูทครับ เนี่ยบูทตัวเนี้ย
ฮะ
บูทก็บ่แม่นบูทมัน
วานใหญ่กว่านี้อยู่นะ บุ้งกี๋ไหม
บ่ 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 รุ่น 6 บุ้งกี๋น้อยกว่านี้อีก เนี่ย บูทก็ไม่ใช่ของมัน เนี่ย เห็นไหม บูท
โอ้ย นี่มีเนมเพลทอยู่นี่
ฮะ
มีเนมเพลทอยู่นี่
มันเป็นบุ้งกี๋สร้างมาใหม่ แล้วเขาก็มาเสริมหลังเอา แต่ว่าความคิดข่อยก็คือบุ้งกี๋คล้ายๆ บุ้งกี๋ 140 ซุปเปอร์ตัวแรกอะ
โอ้ย บ่ถึง 140 นี่ 140 มันใหญ่กว่านี้
140 ตัวแรกแหม
เออ ใหญ่กว่านี้ของ 140 นะ
ก็ยังว่า 140 ตัวแรก ซุปเปอร์แหม
มันน้อยกว่าอันบุ้งกี๋มาร์คทีพุ้นนี่นี่นะ
เฮ้ย ว่าไป ใหญ่กว่าอีก
เอ้ย น้อย จอกล็อกอยู่ไหม รถห้างผู้ใดมาแล่นนำเนี่ย
ฮะ
รถห้างผู้ใดเนี่ย
เอ้า รถห้างไปแล่นนำเจ้าเด้
ฮะ อ๋อ รู้จักแล้ว เออ เสี่ยอิหยังวะ ชื่อลาว ลืมแล้ว ฮะ
G90
มันต้องเมตร 5
ฮะ
มันต้องเมตร 5
เมตร 5 ตัวใด
ฮะ
เมตร 5 ของรุ่นใด
ก็มันต้องเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งอะมันของรุ่นใด
ของ 120 นี่แหละ
มีดอก
โอ้ย 120 มันก็เมตรนี่แหละ ฟังจากด้านท้ายของเสียงนะครับ ก็มีโหลดบ้างครับผม แต่ว่าก็ไม่ถึงกับอึ้งนะครับ ไม่ถึงกับอึ้ง อย่างสมมติว่า เวลาขายครับ เวลาขายนี่ ราคานี่ตกลงเยอะนะครับผม สำหรับรถแมคโครนะครับ กำไรก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของเรานั่นแหละนะครับ กำไรขึ้นอยู่กับการทำงานของเรานะครับ เฮาซื้อมาแล้วเฮาทำงานได้เท่าใดครับ ทำงานได้เท่าใดนะครับ เฮาก็คิดไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อรถใหม่นะครับ ซื้อรถใหม่เราจะไม่ค่อยได้ซ่อม ไม่ได้ซ่อมนะครับ ซื้อรถใหม่ไม่ได้ซ่อม แต่ว่าเราจะได้เสียค่างวดนะครับ ถ้าเราไม่ได้ซื้อเงินสดเนาะ อันนี้พูดถึงที่ไม่มีเงินสดซื้อนะครับ ถ้ามีเงินสดซื้อก็ซื้อมาแล้วใช้ไป 5,000 6,000 ชั่วโมง 7,000 ชั่วโมง เฮาคิดอยากขาย ก็ขายถืก ลดลงจากเก่าประมาณล้านกว่าบาทครับพี่น้อง เป็นล้านนะครับ ลดลงจากเก่าเป็นล้านนะครับ ล้านกว่าบาท ดินขึ้นเรือหน่อย ดินเหลืออยู่แค่นี้